ก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทย
Chegou a hora,
ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับช่อง
solta o som.
brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand เลยนะครับในส่วนคลิปนี้ก็มีข่าวด่วนข่าวดีไม่ดีมาบอกน้องๆนะครับก็คือตอนนี้เนี่ย จี เอ็ม ได้ตอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับปัญหาที่ทุกคนกำลังเจออยู่ตอนนี้นั่นเองนะก็ คือเรื่องนะครับสกิน
Chegou a hora,
ปืน AUG นั่นเองนะครับสรุปว่านะครับได้รับฟรีๆหรือบั๊กนั่นเองนะครับคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ
solta o som.
จี เอ็ม ได้ตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับได้กระจ่างแน่นอนนะ ครับเพชรจะติดลบหรือ
Chegou a hora,
เปล่านะครับหลายคนสงสัยนะครับผมคลิปนี้มีคำตอบทุกอย่างครับผมอ่าอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อจะบอกเพื่อนๆต่อด้วยนะครับอย่าลืมกดแชร์กันหน้าเฟซกันด้วยนะครับคลิปนี้พี่ขอ
solta o som.
แปดพัน ไลค์นะครับถ้าครบ แปดพัน ไลค์พี่มีบัตร Garena แจกในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เลย
Chegou a hora,
นะครับมา
solta o som.
ทีนี้ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปดูในส่วนกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาใหม่กันก่อนนะครับผมในส่วน กิจกรรมนะครับเดี๋ยวเข้าไปร้านค้าก่อนนะครับก็คือพี่อัดคลิปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมเพราะว่าวันนี้พี่มีธุระเล็กน้อยนะครับผมนะมาทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูนะครับเดี๋ยวพี่พาไปอัปเดตในส่วนสิทธิ์ขั้นสูงกันก่อนนะครับผมก็คือจะมีสองชุดด้วยกันนะครับที่อัปเดตมานะครับผมนะอ่าไม่ใช่สองชุดเด็ มีหลากหลายอย่างเลยแต่ว่าที่หลักๆเด่นๆเนี่ยก็จะมีชุดนะครับนี่ชุดผู้หญิงนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงนะครับบอกเลยว่าโคตรเท่โคตรแจ่มนะครับ very good เลยนะครับผมสำหรับชุดตัวนี้นะครับอ่านี่เป็นเซ็ตผู้หญิงนะครับมีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็จะมีหูฟังด้วยนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับแล้วก็มีผ้าปิดปากนั่นเองนะครับทีนี้ส่วนชุดผู้ชายนะครับผมก็เท่ไม่ต่างกันนะครับมา ก็จะอยู่ในส่วนตรงไหนนะแป๊บนึงนี่ชุดผู้ชายนะครับผมอ่าเป็นไงเหมือนกันเลยนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมหูฟังนะครับนี่นะครับแล้วก็จะมีผ้าปิดปากนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีอันนี้กระเป๋าเนาะโอ้โหโคตรเท่นะครับผมแล้วก็จะมีเอ่อในส่วน airboard นะครับโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างสวยอ่ะบอกเลยว่าสวยจริงๆแล้วก็จะมี skin ระเบิดนั่นเองนะครับนี่เป็นไงเท่แต่อันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะแต่ไม่รู้เวลาขว้างไปเนี่ยจะมีหรือเปล่านะครับแต่ติดโลโก้อ่าโฟเฟสมาด้วยนะครับเป็นกิจกรรมสี่ภาคนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีรูปแบนเนอร์รูปโปรไฟล์รูปพื้นหลังนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายแล้วก็รวมถึงตู้ อี โว ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มหลังไมค์แล้วกันนะครับในส่วนตู้ อี โว เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะเอาคลิปสั้นได้ใจความดีกว่านะครับมาทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูกันดีกว่านะครับว่า จี เอ็ม พูดว่าอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในเว็บ พี เจ สปิน ดอท คอม เป็นที่เรียบร้อยเป็นเว็บเปิดใหม่ล่าสุดเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษโคตรเดือดเลยนะครับคือเติมเงินห้าร้อยบาทรับฟรีๆคูณสองก็คือรับอีกห้าร้อยบาทฟรีๆเลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่น รับห้าร้อยบาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมพอกดลิงก์เข้ามาแล้วกดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยนะครับผมจากนั้นก็รอสักครู่แล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยนะครับผมง่ายๆโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับก็เลื่อนมาข้างล่างแล้วก็กดที่เติมเครดิตนะครับผมแล้วก็ให้เราโอน wallet ไปที่เบอร์ศูนย์หกสี่นะครับแปดเก้าแปด ห้าสองสามสามนั่นเองแล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปเลยนะครับแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบน้องๆเลยแต่พี่แนะนำคือเติมห้าร้อยบาทขึ้นไปเราจะได้ฟรีห้าร้อยเลยนะครับพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดได้เลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่จะพาไปสุ่ม ไอ ดี ท่าปักธงกันนะครับเขาบอกว่าไม่มีเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้กงล้อไปเกียร์สเปนไปเรียบร้อยมาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับครั้งแรกนะครับดูซิว่าจะออกไหมนะครับผมว่าจะออกง่ายจริงๆไหมโอ้โหเรียบร้อยเกลือชิบหาย โอ้โหขาดทุนไปสิบสามเครดิตครับมาไปต่อ ไปต่อต้องมาแล้วว่ะเฮ้ยมาไหมเฮ้ยเนี่ยพอถึงท่าปักธงมันก็เลยไปอย่างแรงอ่ะ โอ้โหขาดทุนกี่เครดิต สิบสองเครดิตมาไปต่อ ต้องเอาต้องมาแล้วแหละพี่ว่าต้องมาแล้วแหละเฮ้ยแรงๆเฮ้ย ได้เฉยเรียบร้อยครับผมนี่ยินดีด้วยคุณรับ ไอ ดี ท่าปักธงนะครับพอได้แบบนี้เสร็จเนี่ยขึ้นแบบนี้เขียวๆแบบนี้เนี่ยนะครับเรากดโอเคไปได้เลยนะครับแล้วก็กดมาที่หน้าแรกนะครับผมเหมือนเดิมนะครับให้เราเลื่อนมาข้างล่างครับผมแล้วก็กดไปที่ติดต่อตรงนี้เลยนะครับมันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ไอ ดี ท่าปักธงนั่นเองเขาส่งให้ภายในห้านาทีเลยนะครับเป็น ไอ ดี เซิร์ฟไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับรีบๆเลยนะครับโปรโมชั่นรับห้าร้อยบาทฟรีๆเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมมาก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวพี่ขออธิบายในส่วนนี้ก่อนนะครับในส่วนหน้ากิจกรรมมันก่อนนะครับอ่ะนี่เลยนะครับที่มันบั๊กอยู่นะครับตอนแรกเนี่ยก็คือสะสมเล่นเกมให้ครบสี่สิบนาทีนะครับอยู่ตรงนี้เห็นเมาส์พี่ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยก็คือเป็นโทเค็น ff นั่นเองนะครับโทเค็นตรงนี้เนี่ยตอนแรกเป็น skin ปืนครับผมเป็น skin ปืน AUG นั่นเองครับแต่ตอนนี้เนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นโทเค็น ff ครับผมนี่เป็นโทเค็น ff สี่อันนั่นเองนะครับไม่อ่ายังไงอ่ะมันแตกต่างกับตอนแรกนั่นเองนะครับผมนะอ่านะครับแล้วก็สำหรับ ตอนนี้เนี่ยก็คือรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็คือพี่นำเอ่อตั้งแต่คลิปเมื่อวานนะครับมาโชว์ให้ดูนะครับนี่เลยตามนี้เลยนะครับใครเป็นอยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับส่วน skin ปืนที่ได้รับเนี่ยเดี๋ยวพี่พามาดูกันก่อนเลยนะครับผมในส่วนนี้นะครับมาก่อนจะไปดู GM พูดนะครับเดี๋ยวพี่มาดูพามาดูในส่วน skin ปืนกันก่อนนะครับสำหรับ skin ปืน AUG นั่นเองนะครับนี่นะครับตอนนี้ยังอยู่นะครับตอนนี้ยังอยู่นะครับใครยังอยู่หรือว่าตอนนี้ยังไม่อยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับเป็น AUG ตัวนี้เลยนะครับค่า stat ก็คือ damage บวกหนึ่งระยะบวกหนึ่งความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่นะครับผมทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาไปฟัง G จากปาก GM กันดีกว่าว่า GM จะพูดว่าอะไรกันบ้างนะครับนี่นะครับพี่ก็ได้ส่งดาวนะไปถาม GM ในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับผมเนาะก็คือพี่ถามไปว่านะครับ GM ครับนะครับผม อ่าผมเพิ่งมาครับนะครับสรุปเนี่ยนะครับปืนอัคที่รับฟรีเนี่ยบั๊กหรือเปล่านะครับมาทีนี้เรามาฟัง จี เอ็ม พูดดีกว่านะว่าจะพูดว่าอะไรต้องขอย้ำไว้ก่อนว่า อ่าว่านะครับมีสองคลิปนะที่พี่นำมาให้ดูนะครับสำหรับ จี เอ็ม พูดนะครับมาเรามาดูคลิปแรกกันก่อนนะครับไป
ปืนอากาฟรีบัคหรือเปล่าบัคครับ
นี่นะครับผมก็คือคลิปแรกเนี่ย จี เอ็ม ตอบสั้นเลยก็คือบั๊กสรุปว่าบั๊กนะครับผมนะอ่าฟังชัดๆนะครับว่าบั๊กนั่นเองนะครับ จี เอ็ม ได้ตอบชัดเจนแล้ว
ฟรีบัคหรือเปล่าบัคครับ
นี่ครับผมแล้วก็คลิปที่สองครับผมคลิปที่สองเนี่ยก็มีอ่าคนอื่นส่งไปเหมือนกันนะครับผมคนอื่นส่งไปเหมือนกันนะครับพี่ก็เลยอัดไว้พอดีนะครับนี่นี่นี่เป็นเป็นน้องคนนี้เลยนะครับก็ถามเหมือนพี่เลยนะว่าปืนอัคแจกฟรีหรือบั๊กครับถ้าบั๊กเพชรจะติดลบหรือเปล่านะครับอันนี้ถามตรงประเด็นเลยเมื่อกี้พี่ก็ลืมถามว่าเพชรจะติดลบหรือเปล่านะครับแต่น้องคนนี้เนี่ยถามแล้วนะครับมาเดี๋ยวพี่พามาดูนะครับว่า
แล้วครับ
จี เอ็ม จะตอบว่าอะไรนั่นเองนะครับผมอ่ะนึกถึงยัง
เพชรไม่ติดลบครับแต่ว่าจะเอาคืนหรือเปล่าเดี๋ยวรอเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าบัคครับ
ประมาณนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวฟังให้ฟังอีกรอบ
เพชรไม่ติดลบครับแต่ว่าจะเอาคืนหรือเปล่าเดี๋ยวรอเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งครับ
ประมาณนี้ครับผมสำหรับที่ จี เอ็ม ตอบมาในไลฟ์สดเมื่อวานนะครับพี่ก็ ไปส่งดาวให้ไปส่งดาวถาม จี เอ็ม ให้น้องๆนะครับเพราะว่าน้องๆทักหาพี่เยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยพี่สอนรับฟรีนะครับผมก็คือมันรับฟรีจริงๆนะครับพี่ก็รับให้ดูเลยนะครับผมนะในส่วนการลงเล่น ครบสี่สิบนาทีก็คือรับถาวรกันยกเซิร์ฟเลยน้องๆหลายคนก็รับไปแล้วนะครับส่วนนะครับก็คือบทสรุปเนี่ยก็คือเพชรจะไม่ติดลบครับผมอ่าเห็นน้องหลาย คนถามมานะครับว่าเพชร
Chegou a hora,
ติดลบหรือเปล่ายืนยันไว้ตรงนี้เลย
solta o som.
จี เอ็ม บอกไว้เมื่อกี้แล้วนะครับก็คือไม่ติดลบนะครับส่วนนะครับการแก้บั๊กเนี่ยอาจจะดึงกลับนะครับอาจจะดึง skin ปืนกลับนั่นเองนะเพชรไม่ติดลบแน่นอนหรือว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันในส่วนนี้นะครับว่าจะแก้บั๊กยังไงนั่นเองรอ จี เอ็ม ยืนยันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับในส่วนคลิปนี้ก็คือมายืนยันว่า จี เอ็ม ได้พูดไว้แล้วว่าเพชรไม่ติดลบแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ กิจกรรมนี้บั๊ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็หายสงสัยกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็หาข้อมูลมาให้ดูให้ฟังกันนะครับกระจ่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครที่อยากได้ข้อมูลข่าวสารเร็วๆสดๆร้อนๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่อง BreeS Channel ไว้ได้เลยนะครับผมโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแหละนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปตอนเย็นพี่จะสอนรับเพชรแล้วก็รับบัตร Garena บัตรทูบัตร Google Pay ฟรีๆรอกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ